สวัสดีครับ พบกับเบียร์วิรยุทธ์นะครับ ครับ ก็คลิปนี้ผมจะ ทำการทดลองนะครับ คือ การให้ไก่กินอาหารนะครับ มาดู ปกติผมจะให้เป็นอาหาร เม็ดนะครับเนี่ยครับ แล้วพอดีตัวนี้จะเป็นโปรตีน 17% นะครับ ตัวนี้ แล้วผมได้อาหารใหม่มา ตัวนี้ก็โปรตีน 17% เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นอาหาร ชนิดผงนะครับ ก็ จะลองให้อาหารดูว่า ถ้า เปลี่ยนอาหารเป็น ชนิดผง แล้วไข่จะ ใหญ่กว่าเดิมไหม ก็ผมจะทำการทดลองเรื่อง เอาเป็นว่า ชั่งน้ำหนัก แล้วกัน ชั่งน้ำหนัก จากไข่ 5 ใบ 5 ฟอง จากไข่ 5 ฟองสุดท้าย ที่ผมเก็บมา แล้วก็วันนี้ ผมได้เอาอาหารชนิดผงนะครับ มาผสมละเพื่อให้เขาเปลี่ยนอาหารก็อีกประมาณสัก น่าจะ ไก่น่าจะลงตัวอยู่ประมาณ 2 วัน 3 วันนะ ผมก็จะเอาไข่ มาชั่งน้ำหนักในจำนวน 5 ฟอง วันนี้ได้มา 4 ฟองละ เมื่อเช้าผมเก็บไป 2 ละ ก็จะเป็น ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มาทีหลังนะครับ กินไม่ทันครับ กินเราจะไล่ไข่มาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะ พรุ่งนี้ไข่อาจจะ น้อยก็ได้นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนอาหาร พรุ่งนี้ ก็อีกประมาณ 2 วัน 3 วัน ผมก็จะเก็บไข่นะครับ ที่ไข่ ได้ 4 เพราะว่าปกติเขาจะไข่ 4 ใบทุกวันเลยนะครับ ก็จะมาดูกันเลยนะครับว่า ไข่แดง ของยี่ห้อที่ผมใช้ปัจจุบันกับ อันใหม่ เป็นบริษัท อีกบริษัทหนึ่งนะครับ จะมีความแตกต่างกันไหม แต่ชนิดที่ผมสัมผัสได้นะครับ แบบเม็ดเนี่ย แบบเม็ดเนี่ยจะมีกลิ่นหอมนะครับ แต่ตัวนี้ จะมี ชนิดผงนี้จะกลิ่นคาวเข้มข้นนะครับ ก็คือกลิ่นจะต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะครับ ก็เหมือน แบบว่า ไอตัวเม็ดเนี่ยเป็นของหวานนะ ตัวผงเนี่ยจะเป็นแบบ ของมันๆนะครับ เข้มข้น ตามความรู้สึกผมนะ ก็จะดูกันว่า เมื่อไก่กินอาหารแล้วน้ำหนักไข่ จะเป็นยังไง ครับ ก็ดูไข่ปัจจุบันนะครับของเขา ตอนนี้ก็สุดยอดแล้วครับ ไข่นี่คือ ใหญ่มาก เดี๋ยวต้องจัดเริ่มมากินไข่ไม่ทันครับ เพราะไข่ตัวนี้ก็จะกินวันนี้ไล่มาเรื่อยๆไข่ใหม่ก็จะมา ตอนนี้ไข่ล้นแล้ว ครับผม เดี๋ยวอีก3 วันเจอกัน ถ้าเขาไม่กินไข่นะไม่กินอาหารนะครับ เราก็กระตุ้นได้นะครับเอาใช้น้ำอย่างเงี้ยใช้น้ำช่วยก่อนเงี้ย เป็นการเพิ่มนะครับ เพิ่มความน่ากินนะครับใช้น้ำได้เห็นไหม เนี่ย น้ำผมหมดพอดี <laughs> ผมไม่ได้เตรียมมาก็มันก็เลยมีแค่นี้แต่เป็นการกระตุ้นเขาได้นะครับกระตุ้นให้เขาคุ้นเคยอาหารใหม่ ครับผม ครับ จากที่ผมทดสอบนะครับ เรื่องอาหารนะครับ แดด ก็ตอนนี้อาหารผงหมดแล้วนะครับ ผมก็เคยบอกว่าจะดู ที่ผมบอกว่าจะดูขนาดไข่แล้วก็ น้ำหนักนะครับ ก็ ผมคงไม่ดูแล้วนะครับเพราะว่าขนาดไข่ไม่ต่างกันมาก แต่ ที่เห็นชัดเจนนะครับ ตัวนี้แถวแรกเนี่ย จะเป็นไข่จากอาหารชนิดเม็ดตัวนี้จะเป็นอาหารชนิด ผงนะครับ อาหารชนิดเม็ดเนี่ย ที่ผมให้เนี่ย เปลือกสีจะเข้มกว่านะครับ ส่วนอาหารชนิดผงเนี่ย เยอะมาก สีขาวแต่ขนาดไข่เท่ากันจะไม่มีโดดผมก็งงนะผมคิดว่า อาหารชนิดผงเนี่ยจะมีแตกต่างโดดแต่ก็ไม่โดดมากครับ แต่ของชนิดเม็ดเนี่ย ก็คือจะมีไข่ใบใหญ่เยอะ เยอะกว่า ถ้าพูดง่ายๆก็คือ เหมือนมีขนาดเบอร์0อย่างเงี้ยเบอร์จัมโบ้เนี่ยโผล่มาเรื่อยๆ แต่ตัวนี้ จะเป็นขนาดใหญ่แต่ไม่มีจัมโบ้แล้วก็เล็กมากก็ไม่ค่อยมีเนี่ยจะมีตัวนี้เล็กหน่อย แต่ตัวนี้ก็ดูเล็กนะแต่ ครับ ที่ต่างๆกันเห็นความแตกต่างก็คือสีเปลือกครับ ชนิดผงเนี่ยจะให้เปลือก น่าจะอยู่ที่ยี่ห้อเนาะผมว่าที่ยี่ห้อดีกว่า ก็การเปลี่ยนอาหารก็จะมีไข่ลดลง เหลือ1ฟองอยู่1วันนะครับแล้วก็2ฟอง1วันแล้วก็ขึ้นมาปกติ วันละ4ฟอง ตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นชนิดผงนะครับตอนเช้าตอนนี้ก็ไข่แล้ว3ฟอง ครับผม ก็ตัดสินใจนะครับว่าจะใช้อะไรแต่ผม จะใช้ในฟาร์มผมจะใช้ชนิดเม็ดนะครับผมตัดสินใจแล้ว เพราะว่าชนิดเม็ด ให้ไข่สวยกว่านะครับดูไข่เหมือนไข่ ที่คน บ้านเรานิยมกัน ครับ ก็จะเป็นอาหารชนิดตัวนี้ราคาถูกกว่า20 บาทด้วย ส่วนตัวนี้ก็ ถ้ามีโอกาสก็คง ยังไม่ใช้ เอาตัวนี้ก่อน <laughs> ถ้าตัวนี้ขาดตลาดชนิดเม็ดขาดตลาดก็คงจะใช้ชนิด ผงนะครับแต่ ผมตัดสินใจละผมจะใช้ชนิด เม็ดโอเคครับครับผม